ส้มจุฑามาศชื่นใจยัง Smart Farmer จังหวัดขอนแก่นค่ะ ปัจจุบันส้มทำสวนเป็นสวนเกษตรผสมผสาน แต่ทำฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือเป็นผลไม้หลักนะคะ สวนของเรานี้เน้นปลูกฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือเป็นหลัก แล้วก็จะมีเป็นฝรั่งไส้ขาวสุยมี่ตัวรอง แล้วก็ฝรั่งแตงโม แล้วก็มีหงจ้วนสือ มีแดงอโยธยาสาม นอกจากฝรั่งแล้วเราก็ยังมีเป็นผลไม้ที่เป็นให้ผลผลิตในระยะยาวนะคะ หนึ่งปีก็จะมีเป็นกล้วย กล้วยก็จะมีเป็นเป็นกล้วยพันเตี้ย เป็นกล้วยพันพระเทพนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยม่วง กล้วยหอม แล้วก็เป็นกล้วยไข่ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็จะมีเป็นผลไม้ก็จะเป็นส้มโอ ส้มโอผลผลิตก็อยู่ที่ สามถึงสี่ ปีก็จะได้ผลผลิต วิธีการห่อผลของสวนส้มนะคะ เราก็จะใช้ถุง อันนี้เป็นถุงขุ่นถุง ยู วี นะคะ เขาก็จะเจาะรูมาไว้ให้เรียบร้อย เจาะรูเพื่อระบายน้ำไม่ให้มันเกิดความชื้นแล้วก็จะเน่านะคะ แล้วก็ทับด้วยกระดาษ ลูกฝรั่งที่ห่อได้จากขนาดนี้นะคะ ขนาดเท่าประมาณเหรียญสิบค่ะ ให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักก็จะใช้ขี้วัวมาหมัก ทำเป็นปุ๋ยหมักไม่กลับกอง แล้วก็ใส่ขี้ไก่แกบ ปุ๋ยหมักกับขี้ไก่แกบนี้ก็คือจะใส่รวมกันเลยนะคะ ทุกสามเดือนค่ะ เราก็จะใส่ตามทรงพุ่ม อย่างนี้นะคะ แล้วก็หมุน แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อย แกะเปลือกออก แกะเปลือกออกแบบนี้ ทั้งส่วนของเราก็จะทิ้งเอาไว้ก่อนหนึ่งวันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาใส่ขุยมะพร้าวค่ะ หลังจากที่เราใส่ขุยมะพร้าวเสร็จนะคะ เราก็จะห่อด้วยฟอยล์ ห่อเพื่อห่อเพื่อ ควบแน่นอากาศให้รากของเขามาไวนะคะ แบบนี้กิ่งฝรั่งของเราก็จะมีรากไว หงเป่าสือนี้ใช้เวลาในการตอนกิ่งอยู่ที่สามเดือนนะคะ ตอนกิ่งประมาณสามเดือนนะคะ แล้วเราก็เอามา เอามาชำใส่ถุงเพื่อที่จะรอจำหน่ายแบบนี้นะคะ ก็จะ
ก็ได้หันใจอยู่